วาสนาขออภัยด้วยจ้ะอีหนา ขึ้นไปทำไมบนนั้นแล้วลงมาเดี๋ยวนี้เลย เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวก็เป็นขี้กาขี้เกลื่อนนั่นมันที่นั่งเจ้าฟ้ามหากษัตริย์เข้าขึ้นไปทำไม
ท่านขุน พอดีว่าพามาขึ้นเฝ้าเสด็จพ่อคือว่าเราสองคนนะรักกันท่านขุน
เอ้า
นี่รักกันเป็นคนรักกัน
โอ้อีหนูดีดีจังเลยลูกนะดูขึ้นไปนั่งแล้วดูเหมาะเหมาะแม่ดูมีออร่ามีรัศมีเป็น อาจารย์ลูกนั่งตามสบาย
ลูกสาวท่านขุนชำนาญเขานะเสด็จพ่อ
รอเอาไว้ให้เราเนี่ยหาฤกษ์หายามอันเหมาะสมนะแล้วเราจะจัดการแต่งงานให้
ขอพระทัยพระเจ้าฝ่าพระบาท พระองค์ท่าน พระผู้ทรงนั่งบัลลังก์และดูสง่างามเหลือเกินนะ
สง่างาม
ข้าพเจ้านำแม่กองสนองมาขึ้นเฝ้าถวายรายงานตัวแล้วพระเจ้าค่ะ
ทหารใหม่หรือ
ผู้ที่ช่วยชีวิตพระองค์ท่านไว้
แม่กองสนอง
พระเจ้าค่ะ
เราขอขอบใจเจ้ามาก ที่ช่วยเหลือชีวิตวรนาถกษัตริย์องค์ใหม่ ถ้าหากเขาไม่ได้เจ้า วรนาถคงแย่แน่ ต่อไป จะไปไหนมาไหนก็คงจะต้องระวังเนื้อระวังตัวให้มากขึ้น
พระเจ้าค่ะพระเสด็จพ่อ
แม่กองสนอง
พระเจ้าค่ะฝ่าบาท
เรามีบุคคลสำคัญที่จะแนะนำให้รู้จัก เขาเป็นแม่ห้ามนางหวงอยู่ในวังทำความรู้จักไว้ซะนั่นคือเรนู
ฉันไหว้ด้วยจ้ะ
ฉลองมองเห็นเรนู ก็ถูกใจครับ
แม่เขิน รูปร่างไม่น่าเขินเลย
เห็นน้องเรนูจ้อ